สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่อง GR in Love วันที่ 2 มกราคม 2022 สาวริชชี่พาหนุ่มก๊อตตะลุยทานก๋วยเตี๋ยวที่เชียงใหม่กันนะคะ ตามไปดูความน่ารักของทั้งคู่ได้เลยนะคะ ทางร้านขอถ่ายรูปน่ารักเป็นกันเองไปเลยค่ะ GR in Love in เชียงใหม่ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ